กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ 2017 มิติโลกนะครับ ซึ่งเราจะไปเจาะลึกเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยเป็นวาระสำคัญของโลกนี้ไปแล้วนะครับ คาดการณ์กันนะครับว่าหากโลกยังคงมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามปกติ โดยที่ไม่มีความพยายามใดๆจะเข้ามาควบคุม ระดับของก๊าซอันตรายตัวนี้ก็อาจจะแตะถึง 69 กิกะตัน ภายในปี 2573 ตามเส้นสีแดงของกราฟนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อปี 2558 เกือบ 200 ประเทศทั่วโลกได้มีการลงนามในข้อตกลงปารีสหรือว่า Paris Agreement ที่มีการวางแนวทางการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของแต่ละประเทศไว้นะครับ หากบรรลุได้ตามข้อตกลงดังกล่าว แต่ละประเทศก็จะสามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ให้ลงเหลือ 56 กิกะตัน ภายในปี 2573 ตามกราฟเส้นสีน้ำเงิน ซึ่งคาดการณ์นะครับว่าจะทำให้อุณหภูมิของโลกนั้นสูงขึ้นไม่ถึง 2 องศาเซลเซียสครับ แต่ถ้าเป้าหมายที่ตั้งไว้ล้มเหลวนะครับ ก็คาดกันว่าสุดท้ายแล้วอุณหภูมิของโลกจะเพิ่มขึ้นถึงระดับอันตรายคือ 3.6 องศาเซลเซียส ซึ่งจะเป็นผลให้เกิดสภาพการต่างๆบนโลกในระดับที่แก้ไขไม่ได้ครับ สหรัฐในฐานะประเทศอันดับ 2 ของโลกที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดในโลก สัญญาว่าจะลดการปล่อยก๊าซลงในสัดส่วนที่ค่อนข้างมาก วัดจากข้อตกลงโดยรวม ขณะที่แนวคิดริเริ่มของรัฐต่างๆในสหรัฐและบริษัทเอกชนก็ยิ่งจะช่วยลดการปล่อยก๊าซของสหรัฐลงได้อีกมากนะครับ ในขณะที่จีนประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดในโลกในปัจจุบัน บอกว่าพวกเขายังคงยึดมั่นกับคำสัญญาที่ให้ไว้ในข้อตกลง ไม่ว่าประเทศอื่นๆจะเปลี่ยนแปลงนโยบายในเรื่องนี้ไปอย่างไรก็ตาม สหภาพยุโรปเองก็บอกว่าจะยังคงยึดมั่นกับคำสัญญาต่อไป การออกมาพูดเรื่องนี้ของจีนและสหภาพยุโรปมีขึ้นหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐออกมาชูประเด็นเรื่องที่สหรัฐอาจถอนตัวออกจากข้อตกลง ซึ่งหากเป็นจริงตามนั้น จีนก็จะขึ้นมาเป็นผู้นำโลกในเรื่องการรณรงค์ต่อสู้กับปัญหาโลก แต่ก็จะมีผลทำให้ไปไปมามาสหรัฐก็จะกลายเป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดในโลก โดยแซงหน้าจีนไปในที่สุดครับ การถอนตัวของสหรัฐไม่ได้ทำให้ข้อตกลงของ 195 ชาติล้ม แต่การที่จะเดินหน้าทำตามที่สัญญาที่ให้ไว้กับข้อตกลงจำเป็นต้องมีการทำโครงการอะไรหลายอย่าง และเรื่องนี้ต้องใช้เงิน ดังนั้นกลุ่มที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดในเรื่องนี้ก็คืออินเดีย ผู้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกอันดับ 3 ของโลก และประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆ เนื่องจากประเทศเหล่านี้ไม่สามารถทำโครงการได้ หากไม่ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนทางด้านการเงิน และมีการออกมาเรียกร้องให้กลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว เดินหน้าทำตามสัญญาเรื่องการเสนอจะเจียดเงินปีละ 100,000 ดอลลาร์เพื่อให้ประเทศกำลังพัฒนานำมาใช้เพื่อการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับ แต่ถ้าโต้โผใหญ่อย่างสหรัฐที่เคยบอกว่าจะให้เงินส่วนหนึ่งได้ประกาศถอยออกจากโครงการนี้เสียแล้ว ไหนเลยสหรัฐจะยอมควักกระเป๋าจ่ายเงินให้ประเทศอื่นดำเนินโครงการต่อไป ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นผลให้ชาวโลกไม่สามารถชะลอปัญหาโลกร้อนได้ และทรัมป์บอกว่าจะประกาศการตัดสินใจของเขาในเรื่องที่ว่าสหรัฐจะถอนตัวออกจากข้อตกลงปารีสหรือไม่ในคืนวันนี้ครับทำให้เกิดกระแสการลุ้นกันจนตัวโก่งโดยทั่วไปว่าท้ายที่สุดแล้วเขาจะตัดสินใจอย่างไรกับเรื่องนี้กันแน่ บางฝ่ายในทำเนียบขาวก็สนับสนุนการถอนตัว แต่ว่าบางส่วนก็ไม่สนับสนุนครับ ฝ่ายที่ไม่สนับสนุนบางคนก็เสนอทางออกสำหรับทรัมป์นะครับ ว่าทรัมป์ไม่จำเป็นต้องมาแปดเปื้อนกับเรื่องนี้ ก็มีทางล้มข้อตกลงได้ นั่นก็คือการส่งข้อตกลงไปให้วุฒิสภารับรอง ในฐานะของสนธิสัญญา และถ้าเสียงรับรองไม่ถึง2ใน3เรื่องนี้ก็จะล้มไปเองครับ เสียงที่แตกกันในทำเนียบขาวแบบนี้เป็นมาตั้งแต่ที่ทรัมป์เข้ามาทำงานในทำเนียบขาวแล้ว และบางคนบอกว่าจะลาออกหากทรัมป์ถอนตัวจากข้อตกลง แต่มีสัญญาณมากขึ้นนะครับว่าทรัมป์อาจจะเอียงมาทางการถอนตัว เพราะเขามีท่าทีที่จะเชื่อว่าการเดินหน้าโครงการทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเสียหาย ไม่ก่อให้เกิดการสร้างงาน และขัดแย้งกับแนวคิดเรื่อง America First ของเขา ค่ำคืนนี้ตามเวลาท้องถิ่นในสหรัฐนะครับ เราก็จะทราบเป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าผู้นำสหรัฐนั้นเลือกที่จะอยู่ต่อหรือถอนตัวออกจากข้อตกลงปารีส ท้ายที่สุดแล้วหากผู้นำสหรัฐเลือกที่จะถอนตัว บรรดาประเทศต่างๆที่รอการช่วยเหลือทางการเงินของสหรัฐคงต้องมาทบทวนใหม่นะครับว่าพวกเขาจะดำเนินโครงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อไปอย่างไรครับ